รถคันแรกของปีนี้
ของปีนี้
นี่รถเจ๊
รถเจ๊สองคันยังไม่เท่ากับรถเฮียที่จองไว้
<laughs> นี่เลย M340i LCI ตัวแรงของรหัสตัวถัง G20 387 แรงม้า เมื่อกี้สตาร์ทยัง
สตาร์ทแล้วฟุ้ง
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้
เสียงดังจังวะ
เออท่อเดิมนะ
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ แค่นี้ก็ดังชิบหายแล้ว
ไปดูรถที่งาน Motor Expo ไม่มี M340i โชว์เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยมาว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง คอนโซลคาร์บอนเนี่ย ถ้าเป็นตัว 30e หรือ 30d มันจะไม่ได้เป็นคาร์บอนนะ แล้วก็เนี่ยจอเวอร์ชันใหม่ออกมา นี่เลย
ต่อยาว
จอแม่งเจ๋งนะ
ว้าว
คือมันเปลี่ยนเยอะนะ มันเปลี่ยนเยอะพอสมควรเลย เราจะออกตัวแบบธรรมดาไม่ได้ โอ้โห ใช้ได้ แม่งตดปุ้งปังปุ้งปังโอ้โหแน่นอนจริงๆช่วงล่างดีอ่ะ Adaptive M ของเจ้า M340i ดีเลย smooth เลยไม่กระด้างเลยนะช่วงล่างแบบนี้หาไม่ได้จาก G20 M Sport ดิมบอกเลยว่าใครที่กำลังจะออก BMW ตัว G20 LCI เนี่ยนะฮะคุณโชคดีมากๆที่คุณได้ช่วงล่าง Adaptive M มาตั้งแต่ตัว 320D เลยเพราะว่ามันนุ่มขึ้นมากๆครับ เสียงแม่งหวานเจี๊ยบ รักหมดใจบอกเลยอย่างเอาอ่ะโอ้โห ฟินว่ะ เสียตังค์ตั้งแต่ต้นปี
นั่นดิมีเรื่องเสียตังค์ละ
<laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ที่บาร์เซโลนามอเตอร์ใครๆที่ติดตามพี่ดีมอยู่นะครับก็น่าจะรู้ว่าวันนี้มารับรถครับ <laughs> รถคันแรกของปีนี้
ของปีนี้
นี่รถเจ๊
รถเจ๊สองคันยังไม่เท่ากับรถเฮียที่จองไว้
<laughs> ทำไมถึงซื้อ
เราชอบ BM อยู่แล้วรถมันดูซิ่งมันดูวัยรุ่นเหมาะกับเรา
อ๋อ แล้วขายทำไม BM น้ำส้มจี๊ดขายไหมอ๋อ
อ้าวก็มีคันใหม่ เงินไม่พอแล้ว
<laughs> หลายคนอาจจะถามว่าขายทำไม
ใช่
มันไม่พอเท้า
เราชอบสวยแต่ชอบแรง
อ่ะฮะ จริงๆชอบ 340i มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันไม่สมพงกันตอนที่ไปซื้อ 330i เนี่ยคือตอนนั้น M340i ยังไม่มีแผนที่จะออกเราก็เลยอยากได้ G20 ชอบ G20 อยู่แล้วมันสวยดีเจ๊บอกว่าโอเคชอบก็ซื้อเลยซื้อมาด้วยใช้งานด้วยขายของด้วยทำงานด้วยนี่คือคอนเซปต์ของการซื้อรถของเราเนาะนะฮะ
ดังนั้นอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
<laughs> หนุนกันด้วยนะครับซึ่งคันนี้มันมาในรูปแบบของ LCI หรือ Minor Change ชอบไหม
สวย
ตอนแรกเขาไม่ให้ซื้อเขาบอกว่าก็คุณก็ BM เหมือนเดิมที่ซื้อเพราะอะไรวะขับ4
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งอย่างนี่ก็ชอบรถขับ 4
เราชอบรถขับสี่
ขับ4มันจะมั่นใจเวลาขับเวลาส่งคันเร่งไปเนี่ยมันไม่มีอาการดิ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกมั่นใจแล้วก็คันนี้ไม่ต้องบอกไม่ใช่รถพี่ดิมนะอันนี้รถหมาปอนรถเจ๊ปอนเขานะครับซึ่งเพราะว่าขายคันส้มคันส้มรถเขาคันนี้ก็ต้องเป็นรถเขา
ใช่เดี๋ยวออกรถใหม่ให้คันกระบะตู้ เอาไปขนของ
ออกรถ2ประตู
เออสองประตู
ที่หน้ารับรถ2ประตูอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวติดตามกันด้วย
อ่ารถสองประตูมาเร็ว
<laughs> เฉลยแล้ว
มาเร็วกว่าที่คิด
<laughs> สองที่นั่ง
เออสองที่นั่ง
สองประตูสองที่นั่ง
ซิ่งได้
นะติดตามกันด้วยที่หน้านะโอ้ซื้อรถซื้อที่เลยนะ
คน เออ
<laughs> โอเคพนักงานก็รอแล้ว
ไปเตรียมจ่ายตังค์ น้องจันสวัสดีคร
สวัสดีครับน้องจอนั
บ
รบกวนวันอาทิตย์หน่อยนะครับ
ได้แล้วผม
เจอหน้าทีไรเสียตังค์ทุกทีนะคะ
โอเคได้แล้วเดี๋ยวมาเซ็นเอกสารเลยนะครับปี5
ครับ
เซ็นรับทราบการเป็นหนี้
ปีเป็นอะไร5 ปี เดี๋ยวเซ็นตรงนี้อันนี้เป็นตัวยินยอมการติดตั้ง Connected Drive ที่จอห์นบอกพี่ดีมนะครับเพราะมันเป็นเรื่องความเป็นส่วนตัวมันจะระบุตำแหน่งรถได้
หาได้นี่หาได้
อ้าวชิบหายแล้ว ไม่ติดได้ไหมจอน
ใช่ฮะ ได้ครับเดี๋ยวเซ็นไปไม่
ติดได้ไหม
เซ็นก่อนเลย
ติดตั้งไว้
เผื่อพี่จะแวบไปไหนมาไหนไม่ได้นะเอาคุณพ่อบ้านฟังไว้
แต่นี่รถฉัน
นะฮะ
นะครับ
อ๋อ
เพราะมันเคยมีประเด็นนะครับว่าเราไปติดตั้งโดยที่เขาไม่รู้แล้วคนผู้ชายไปเที่ยว เราโดนจับได้ก็มาโวยวายทางโชว์รูมใช่ครับ
โอ้โห ครับ
อันนี้เรายินยอมแล้วนะ
ยินยอมไปแล้วใช่อันนี้ใบไม่ยินยอมถ้าไม่ยินยอมเป็นใบนี้
ดังนั้นจัดการเลย ยินยอม
โอเคจะได้รู้ว่าเวลาเราหนีเที่ยวเราจะใช้คันอื่นไม่ใช้คันนี้
ยินยอมไปแล้ว
<laughs> แหม แค่เปิดประตูบ้านแม่งก็มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
มึงจะไปไหน
แค่นี้จบแล้ว ชีวิตแหม
แล้วก็อันนี้
ชีวิตพ่อบ้าน ใจกล้า มาแล้วจ้า
หล่อว่ะอันนี้มีน้ำด้วย
นะ
แม่หมอเสกแล้ว
เออไม่หมอเสกแล้ว
<laughs>
รู้หมดเลย
แม่หมอมาเสกแล้วนี่เลย M340i LCI เอารีวิวด้วย
ไม่รู้ <laughs> มีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียวแต่เราทุกคันไม่ต้องถามว่าเราชอบอะไรมากเราดูแค่ภาพภายนอก
นะฮะ อ๋อ
ที่เหลือหน้าที่เธอหาข้อมูล
<laughs> ส่วนรถคันนี้เป็นเครื่อง6สูบที่บอกไปหลายๆคนถามมาต่างคันเดิมยังไงครับคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับอะไรอย่างเงี้ยบอกคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวกันต่อนั่นก็คือตัวนี้เป็น M340i ครับก็คือเป็นตัวแรงของรหัสตัวถัง G20 387 แรงม้าเมื่อกี้สตาร์ทยัง
สตาร์ทแล้วฟุ้ง เอ๊ะเหมือนแบบไม่ได้หาข้อมูลมาว่าเสียงมันดังไหมวะ
ยังไม่ได้ใส่ท่อเลย นี่ก็ยังไม่ใส่ท่อเลยปกติ
น่าจะดัง
ไม่ชอบรถท่อดังด้วย
ถ้าจะดัง
โอ้โห อย่าบอกเลยว่าคันนี้ หูดับ
ตาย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 นี่คือการคิดผิดและการไม่หาข้อมูลเด็กๆอย่าเอาไปตัวอย่างนะคะ
บอกท่อเราชอบท่อเงียบใช่ไหมใครตามคลิปมาน้องส้มจี๊ดเนี่ยอดเปลี่ยนท่อเพราะอะไรเพราะว่ามันหนวกหูเจ๊แต่คันนี้ยังไม่ทันเปลี่ยนเลย
มันดังแล้ว
หวานเจี๊ยบมาเลย
โอ้โหนี่ตกลงโดนหลอก
ไม่โดนหรอก แต่ขับดีไง
โอเคขับสี่แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ใช่ขับสี่ขับสี่ใครดูตอนแรกจองเป็นสี Brooklyn Grey ไว้แต่เขาบอกว่า Brooklyn Grey เนี่ยจะมาช้าก็เลยเปลี่ยนเป็นคันนี้เป็นสีดำแล้วกันเพราะว่า
ยังไงทำสีอยู่แล้ว
สีเดิมเดิมดีฝ่า
บ้านเรา ใช่บ้านเราไม่สามารถขับรถสีดำขาวได้ไม่เอาไม่มี
แล้วก็มีคนมาเมสอีกเช่นเดียวกันไปทำสีอะไรเหมือนแท็กซี่เลย
เหมือนแท็กซี่เลยครับ
<laughs> คือประเด็นเราชอบรถสีสันนะเนอะนะฮะเพราะฉะนั้นคือ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ดีที่ชอบเหมือนกันนะ
รถใครรถมันใช่
เลยไม่ตีกัน
สวยอ่ะ
จ้ะ เดิมกี่วัน
ขอขับเดิมสักอาทิตย์หนึ่งก่อน
อืม
เพราะว่าเราจะต้องทำการรีวิวด้วยหมาเพราะว่ายังไม่เคยเห็นใครรีวิว
อืม
M340i เลยเนาะใช่ไหมน้องจอนน้องจอนเข้ามาหน่อยน้องจอนอ่ะโอเค ถ้าดูตามในช่อง YouTube
ครับ
ก็ยังไม่มีใครรีวิว M340i LCI เลยเนาะ
ใช่ยังไม่เห็นนะครับ
ไม่มีเลย
ตอนนี้
นะฮะก็เห็นมีแต่ตัวธรรมดา 320e
ใช่
แล้วก็ 320d
ใช่นั้นมาเรื่อยๆครับ
วันนี้น่าจะเป็นคันแรกที่ทำรีวิวตัว M340i LCI
เป็นคันแรกของโชว์รูมเราด้วย
โอ้โหเป็นคันแรกของที่นี่กดดันทุกวัน
ใช่ครับ
<laughs> หัวเราะ
เมื่อไหร่จะได้รถ
ขอบคุณน้องจอนมากดูแลพี่ดีเสมอ
ครับผม ยินดีครับ
นะครับยังไงใครที่สนใจ BMW สักคันก็ติดต่อที่บาร์เซโลนามอเตอร์ได้ครับนี่เลยติดต่อน้องจอนได้นะครับดูแลดีมากๆอ่ะมาดูกันดีกว่า
ฝากด้วยนะครับ
เลิกแล้วเนี่ยเลิกรับรถหน่อยสตาร์ทหน่อยสตาร์ทหน่อยมะ อ่ะก่อนสตาร์ทเดี๋ยวขอฟังเสียงสตาร์ทเพราะๆก่อน รอบเดินเบานะเสียง warm เสียงสตาร์ทก็หวานเจี๊ยบแล้วอะ
เอาแรงๆเลยไหมเอาแรงๆเลยไหม
ลองดู เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้ย
เสียงดังจังวะ
นี่แหละนี่แหละ
บ้านสั่นไหม
พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว นี่ยังไม่เปลี่ยนท่อนะ
เออไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ท่อเดิมเลย
แค่นี้ก็ดังชิบหายแล้ว
มา
แม่หนีเลย
งงเลยมาเดินหนีเลย
แม่เดินหนีเลย
มางงเลย
เออ
โอ้เฮ้ยภายในสวยอ่ะ
แม่บอก ใช่ใช่ใช่เราชอบเบาะแดง
ภายในสีแดงเบาะแดงสวยมาก
ชอบเบาะแดง
โอ้โห ภายในอย่างเท่อะ
พวงมาลัยหนังด้วยชอบ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็น Alcantara ไหม
ไม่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 ชอบแบบ
ไม่เอาอ่ะ
ชอบพวงมาลัยน
พวงมาลัยจริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ
ี้
เปลี่ยนไหม
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
แต่หมายถึงว่าเราชอบเราเป็นคนชอบพวงมาลัยแบบนี้
อ๋อชอบพวงมาลัยหนังทำไมอ่ะเจอ
อ่า
CLS 53 เข้าไป
ใช่จำได้แค่นี้ ป้าชอบของป้าคนเดียวมันไม่ได้ชอบ
เพราะจริงๆพวงมาลัยแต่งมันก็จะมีตรงนี้ที่เป็น Alcantara กูก็กะว่าจะเปลี่ยนอยู่ไงไม่ได้เปลี่ยนแยะเฮ้ยแต่ชอบตรงนี้อ่ะเพิ่งเห็นเลยนะ เพราะว่า M340i เนี่ยมันไม่ได้มีรถโชว์ให้เราดู ไปดูรถที่งาน Motor Expo ไม่มี M340i โชว์เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยมามะว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง
อ้าวเหรอ
นี่เลยว้าวเลยเนี่ย
อ่า
คอนโซลคาร์บอนเนี่ย นี่ถ้าเป็นตัว
อ่า
30e หรือ 30d มันจะไม่ได้เป็นคาร์บอนนะ
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นเหมือนของเราอ่ะ เห็นไหมเหมือนตัว 330i อ่ะ
อันเก่า คาร์บอนปลอมๆ
ใช่
เป็นแค่ลายคาร์บอนแต่ว่าไม่ใช่คาร์บอน
ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยจอเวอร์ชั่นใหม่ออกมา
อืม
นี่เลย
จอยาว
จอแม่งเจ๋งนะ
ว้าว
คือมันเปลี่ยนเยอะนะ มันเปลี่ยนเยอะพอสมควรเลย
ถ้าคนซื้อก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะแต่ว่าหมายถึงว่าสำหรับเราอ่ะมันเปลี่ยนเยอะ
ใช่ ของเราเปลี่ยนเยอะของเรามันเป็นตัว CBU
อ่าใช่
ตัวนำเข้าไว้นั้นของเรามัน
จะเหมือนเก่าจะ low-tech แล้วก็เก่ากว่าของคนอื่น
low-tech low-tech คือเป็น LCI ที่เปลี่ยนเยอะนะ เพราะว่าหน้าจอเนี่ย คือเป็นหน้าจอ gen ใหม่มา
อ่า
หน้าจอเป็นจอแบบโค้ง
อ่า
ซึ่งรถใน generation ใหม่ของ BM จะเป็นแบบนี้หมดเลย แล้วก็ชอบเบาะแดง เบาะแดงสวย
ใช่
เพราะว่าคันส้มเรามันเป็นน้ำตาล อันนี้แบบจะเป็นแดงอมเลือดหมูหน่อย อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไร ไปดูเบาะหลังเนี่ยมาปะมาแล้วก็ใช้งานหน่อย
ป้าจะลองทำไมปกติไม่ได้นั่งข้างหลังอยู่แล้ว
เจ๊ไม่รู้ว่ามีซันรูฟอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งเปิดซันรูฟให้ดูอ่ะเตอร์เตอร์เตอร์เปิดให้ดูอีกรอบ
เฮ้ย
เหมือนเด็กได้ของเล่นอ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ มันมีตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้ว
ไม่เราไม่มีไง
แต่รถเราไม่มี
อะไรที่เราไม่มีเราจะตื่นเต้นไง
<laughs> มีอย่างเดียวมีเครื่องแรง แต่ก็แรงไม่เท่าคันนี้
ฉันรู้ว่ากดง่ายอยู่นะไหนพีเตอร์กดสิ มาพอให้เฮ้ย
โอ้โห
แล้วลูกก็บอกว่าอุ้ยมาม่าฝนตกลงมาอยู่บนนี้
สวยนะ
เออสวยสวย ใหญ่ด้วยนะ
อ่ะ เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมเยอะพอสมควรเนาะ
เยอะเยอะเยอะอยู่นะเยอะอยู่
แล้วแอร์แถว2ก็เป็นแบบนี้ด้วยเห็นนะ
เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิม
ไม่มี ของเราไม่มี ของเราเป็น manual ไม่มีหน้าจอแบบนี้ไม่มีไม่มี
มี จริงเหรอ
ไม่มี มีไหมเตอร์อ่ะ
ไม่มีครับ
เออ
ไม่รู้
อ่ะ หัก100 บาท
ไม่ใช่แล้วมันตัดสต็อก
อ่ะ อ๋อเหรอ
หยอดกองกลางด้วยนะครับ
<laughs> ยอดกองกลางด้วย แฟนเพจแฟนช่องงง
แฟนช่อง
เราจะมีกฎเวลาเราทำผิดอะไรกันที่ร้านอ่ะ
ตัดออกเหอะ มันไร้สาระมันเปลืองเวลา
ไม่ตัด <laughs> เวลาทำผิดอะไรที่ร้านเราจะมีหยอดกระปุกอันนี้เห็นป่ะอันนี้ผิดเฮ้ยไทซี2ช่องเว้ยเฟี้ยวว่ะ
มันเปลืองเวลาของผิด เปลืองเวลา รวมเป็นสามแล้ว
เออ
ไม่ต้องแย่งกัน
เฮ้ยดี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  เวลาลูกดูแบบดูจอดูอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ขึ้นนะมาม่าจะดูน้องบีมชัดเลยอย่างนี้ชัดเลย
มีอะไรอีก เปลี่ยนเปลี่ยน
เครื่องเสียงให้มาเป็น Harman Kardon นะก็เป็นเครื่องเสียงคู่บุญของ BM เดียวจริงๆแล้ว
ทำไมมีไฟเรือบๆด้วยอะ
ไอ้ Ambient Light ไง
อะไรอะ
Ambient Light
ทำไมข้างนี้ไม่มี
ก็เปิดประตูอยู่ไงน้ำจิ้มคร่าวๆแค่นี้เฮ้ยตรงนี้ก็มีไอ้ปกติตรงนี้ไม่มีนะใช่ไหมเตอร์
ไม่มีครับ
อย่าบอกนะว่ามี
ไม่ได้บอกไม่พูดเพราะไม่รู้ไม่พูดดีกว่า
<laughs> ไม่รู้ ใช้รถมา2 ปีไม่รู้ว่ารถมีไม่มีอะไรบ้างแต่ว่าตายจำอะไรได้บ้างเนี่ย
ก็จำได้ว่ากี่บาท
<laughs> จำได้ว่าจ่ายตังค์เท่าไหร่จำได้แค่นี้
อืม ใช่แต่งไปเท่าไหร่หักเงินผัวไปเท่าไหร่
โอ้โหปวดหัวเลย
อะไรแบบเนี้ย
คร่าวๆแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวไปรีวิวกันอีกทีนึงชอบอ่ะสุดท้ายก็ได้เจอกัน นี่จะไหว้เมียอีกรอบอยู่แล้วนี่รถเมียเพราะนั้นไม่ไหว้ไหว้ผัวนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรถคันนี้มาช่วยหาตังค์นะ
เออโอเค คิดจะแต่งรถคิดถึงเรสเป็ค
เราจะออกตัวแบบธรรมดาไม่ได้นะฮะ โอ้โหใช้ได้ โอ้ <laughs> นี่มันรถเดิมนะแม่งตดปุ้งปังปุ้งปังโอ้โหแน่นอนจริงๆสัมผัสแรกต้องบอกงี้ช่วงล่างดีอะ Adaptive M ของเจ้า M340i เนี่ยดีเลย smooth เลยไม่กระด้างเลยนะสำหรับใครไม่ต้องการโหลดเนี่ยโอ้โหมันไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับแล้วยางเนี่ยเป็นยาง run flat ด้วยนะ ฮะ ช่วงล่างแบบนี้หาไม่ได้จาก G20 M Sport ตัวก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นช่วงล่าง Adaptive M สำหรับตัว LCI นะฮะ นะครับพี่ดิมบอกเลยว่าใครที่กำลังจะออก BMW ตัว G20 LCI เนี่ยนะฮะ คุณโชคดีมาก ๆ ที่คุณได้ช่วงล่าง Adaptive M มาตั้งแต่ตัว 320D เลย เพราะว่ามันนุ่มขึ้นมาก ๆ ครับ มันเป็นรถแห่งการขับขี่จริง ๆสำหรับ M340i ด้วยระบบ F-Drive หรือขับ 4 นะครับ มั่นใจเวลากดออกไม่มีอาการแบบท้ายออก และด้วยเครื่อง 6 สูบของ BMW รุ่นนี้ครับ ให้กำลังแรงม้า 387 ตัวครับ ก็ต้องบอกงี้ว่ามันอาจจะไม่ได้กระโชกโฮกฮากกระชากวิญญาณเท่ากับ Porsche 911 หรือจะเป็น Taycan แต่ โคตรแรงเอาเรื่อง รถมันเป็นรถในตระกูล M เนาะนะฮะ M Performance เพราะฉะนั้นคือพวงมาลัยที่เขาให้มาเนี่ย มันรองรับ สมรรถนะของรถคันนี้ได้เป็นอย่างดีครับ แต่ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งครับ มันดีครบถ้วนกระบวนความก็จริง แต่พอเวลาถ้าคนแต่งรถเนี่ยนะฮะ เขาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางชุดใหม่ ต้องการจัดทรงต้องการโหลดให้สวยขึ้นนะครับ มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน พี่ดิมเคยเห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube เนาะในเชิงที่ว่าของเดิมมันดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไม เพราะฉะนั้นคือการโหลดเนี่ยคือเมื่อไหร่ที่เราต้องการโหลดนะครับเพื่อนพี่ดิมบอกไว้อย่าง มันต้องมีการบ้านทันทีครับ ทันทีนะฮะคุณจะไปใส่สปริงโหลด แล้วก็ใช้ช่วงล่าง Adaptive M เหมือนเดิม feel ก็เพี้ยนนะครับ มันจะไม่เหมือนโช้คเดิมสปริงเดิมเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญนะครับ ถ้าเราต้องการโหลดจัดทรงมันคือการบ้านที่เราต้องทำและหน้าที่ของพี่ดีมก็คือพี่ดีมเป็นผู้ใช้รถเหมือนกัน นะฮะแล้วพี่ดีมเป็นผู้ขายผู้จำหน่ายนะฮะเป็นร้านติดตั้ง เพราะฉะนั้นพี่ดีมก็มีหน้าที่แนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆ ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นรถใครรถมันครับนะฮะแต่ว่าบอกเลยว่าเดิมๆแม่งโคตรดีครับ 340i โอ้โห ไม่ผิดหวังครับ ข้อต่อไปจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เสียงท่อครับ เราว่ากันที่ท่อเดิมก่อนนะ โอ้โห มองหารถในเวทนี้ที่ให้ท่อให้เสียงท่อให้ sound นะครับของท่อมา มองไม่ออกจริงว่ามีรถรุ่นไหนที่มันให้อารมณ์การขับขี่แล้วก็ให้เสียงที่เร้าใจเท่าคันนี้ ไม่น่าจะมีแล้วฮะแล้วมันไม่ได้ดังหนวกหูครับ รถคันนี้เก็บเสียงดีมากๆ ตอนอยู่นอกรถนะฮะ จอดเบิ้ลเครื่องเนี่ยนะครับ เสียงดังลั่นพอสมควรแต่ อันนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวลองอยู่ในโหมด Sport Plus ดูนะฮะ นะฮะเวลายกคันเร่งเนี่ยจะมี backfire ตลอด โอ้โห แล้วโคตรนิ่งครับ เอาตรง คุ้มค่าตัวมาก4 ล้าน 1ขับ4เนี่ยมันเข้าโค้งเป็นแผ่นฮะ ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียวขับไปยิ้มอย่างเดียว โอ้ไม่มีอะไรจะติว่ะขาย 30i ไปขาดทุนไปน่าจะเกือบล้านได้รถคันนี้มา รู้สึกไม่เสียดายตังค์ อย่างชอบ โอ้ เสียงแม่งหวานเจี๊ยบ รักหมดใจบอกเลย อย่างเอาอ่ะโอ้โห ฟินว่ะ เอาถึงร้านแล้ว เฮ้ยป้ายยาหน่อยเว้ย ป้ายยาหน่อย
มาเลยครับ
อุ้ยอุ้ยไง อุ้ยไง
เสียงคนเราเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไง
เอาเรื่อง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 
ไง ไง ไง
เกียร์อยู่นี่ครับ
เฮ้ยหาเกียร์ไม่เจอ
โอ้แล้ว
แม่ง จริงหาเกียร์ไม่เจอ
เกียร์มันเล็กไปนิดนึง
เฮ้ยรีบคาดไปไหนแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวหัวโยกเดี๋ยวหัวโยก โอ้ย โอ้ย
แล้วแม่งไม่แข็ง
เออมันนุ่มว่ะ
นะไอ้เหี้ยช่วงล่างโคตรดีเลยนะไม่แข็งเลย
เออว่ะ เฮ้ยมันทำไมมันนุ่มกว่าเดิมวะ
ช่วงล่างไม่แข็ง
มันออกแนวหนึบๆแน่น
หนุบหนึบแน่นแล้วยาง
นี่ยางรันแฟตใช่ไหมเนี่ย
รันแฟตด้วย
ถ้าเปลี่ยนเป็นยางเรเดียนนี่นุ่มตายเลย
เอาเงี้ยนะ
สุดยอด
ตดตลอดเวลาสุดยอดนี่ขนาดแบบเดิมๆนะแม่งหารถเดิมๆแม่ง ให้มาขนาดนี้แม่งบางคนแม่งไม่ต้องแต่งก็ได้ <laughs> จริงแล้วอ่ะ
บอกแล้วถ้าลูกค้าใครมีตังค์เล่น M340 แล้วช่วงล่างดีสุดยอด นั่นน่ะ ปึ๊ดๆด้วย
เนี่ยมันรอรอบไปเลยครับ โคตรนุ่มเลยด้วย
เออมันนุ่มชิบหาย
นี่ยางมันแฟตนะเว้ย พวงมาลัยแม่งแบบน้ำหนักดีจัง
โอ้โหอย่าเป็นมาเลยอ่ะ
ทำไมกูไม่ได้ feel นี้กับตอน ขับ 300i เดิมๆเลยเว้ย ไม่ได้ใกล้เคียงเลยใช่ไหม
ไอ้นั่นมัน 30i ธรรมดานี่มัน M ไง
ที่จะบอกเลยว่าไอ้ที่มันคนละรุ่นนะ
M340i มันก็เดียวกัน
โอ้โห โอ้โห
มันให้ความ
ช่วงล่างแม่งก็ M Sport ธรรมดาพวงมาลัยก็ไม่ใช่แบบนี้พวงมาลัยนั้นแม่งเบา อันนี้พวงมาลัยแม่งหนืดหน่วงโอ้โห
มันให้ความเป็น M เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ
โอ้แม่งเซ็ตมาโคตรดีเลยว่ะขับมาเมื่อกี้ขับดียังวะ โอเค
อะ
โอ้ยแค่นี้ก็นอนไม่หลับแล้วบอกเลยกูบอกให้ แล้วประเด็นคือ 320D แม่งก็ให้ Adaptive M มาตัวเนี้ย
เออใช่
LCI เนี่ย
โอ้ย สุดยอด ดีจริง
ดีว่ะแม่งดีจริงว่ะ แบบโคตรดีเลยชิบหาย รถขับโคตรดี
ยอด
การรีวิวฉบับพี่ดิม Racespec ครับ M340i ที่เป็นรถในประเทศไทย
ครับ
คันเราน่าจะเป็นคันแรกเค
อ่า
ขอรีวิวรถเดิมๆก่อนเทียบในคลาสเดียวกันก็คือ C43 อันไหนแรงกว่ากัน เท่าความรู้สึกนะ รู้สึกว่าคันนี้แรงกว่า
ครับ
เจ้า M340i LCI 0ถึง100 ใช้เวลากี่วิครับ 3 2 1 ไป